นะครับก็อยู่กับผมต่อเลยนะครับเอฟชนายุทธนะฮะกับสเก็ตฟุตบอลครับในช่วงสายๆแบบนี้กันต่อนะครับจงรักภักดีมานานครับเหมือนว่าลิเวอร์พูลหงแดงเนี่ยจะมอบสัญญาใหม่ตอบแทนโชต้าสักหน่อยนะครับ ลิเวอร์พูลครับเตรียมมอบสัญญาใหม่ให้เดียโก้โชต้าครับหลังจากนักเตะทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมนะครับ กองหน้าชาวโปรตุเกสครับย้ายมาจากวูล์ฟแฮมป์ตันวันเดอเรอร์สก็มาร่วมทีมหงแดงลิเวอร์พูลเมื่อปี 2020 โดยตอนนั้นเนี่ยสโมสรดังแห่งเมอร์ซีไซด์ครับยอมจ่ายเงินมากถึง 45 ล้านปอนด์เพื่อดึงเขาเนี่ยมาเล่นในถิ่นแอนฟิลด์ แม้ตอนนี้ครับนักเตะกำลังฟื้นตัวจากอาการบาดเจ็บแต่ว่าผลงานตั้งแต่เขาย้ายมาร่วมทีมเนี่ยออกมาดูดีอย่างมากด้วยการทำไป 34 ประตูจากการลงสนาม 85 เกมส่งผลให้เดอะเทเลกราฟครับบอกว่าหงแดงลิเวอร์พูลเนี่ยกำลังพิจารณามอบสัญญาใหม่ให้กับเขานะครับ และฉบับปัจจุบันณตอนนี้ของเดียโก้โชต้านะครับมีไปจนถึงกลางปี 2025 แต่ทางลิเวอร์พูลเองเนี่ยพร้อมมอบสัญญาใหม่ที่เพิ่มค่าแรงอย่างสมน้ำสมเนื้อให้กับนักเตะวัย 25 ปีอย่างโชต้าเนี่ยไปพิจารณาได้เลยนะครับแล้วถ้าหากว่าเป็นไปตามรายงานของเดอะเทเลกราฟเนี่ยจะหมายถึงว่าลิเวอร์พูลเนี่ยมอบความไว้วางใจและฝากอนาคตไว้กับโชต้านอกจากนั้นครับในทีมเนี่ยยังมีแนวรุกอายุน้อยฝีเท้าดีอย่างดาร์วิน นูนเยสกับลุยส์ ดิอาซที่พร้อมเป็นอนาคตของสโมสรรวมไปถึง 2 ตัวเก่าอย่างโมเมดซาลาห์แล้วก็โรเบโตฟิมิโนที่ยังคงเป็นแกนหลักณตอนนี้ด้วยนะครับ เตรียมเลยนะเตรียมจะได้รับสัญญาใหม่นะสำหรับเดียโก้โชต้านะครับอันนี้เป็นข่าวจากเดอะเทเลกราฟเลยเชื่อถือได้เลยนะครับสำหรับเดอะเทเลกราฟนะครับก็เหมือนว่าจะมอบสัญญาใหม่ให้กับเดียโก้โชต้าทำดีได้เล่นนะทำดีได้อยู่ต่อจริงๆสำหรับเดียโก้โชต้าครับตอนนี้ก็กำลังฟื้นตัวจากอาการบาดเจ็บที่เขาได้รับด้วยนะครับก็ขอให้เขาหายเร็วๆแล้วก็กลับมาโลดแล่นนะครับในเกมพรีเมียร์ลีกที่กำลังจะเปิดฉากขึ้นนะครับในวันเสาร์วันอาทิตย์นี้นะครับหรือว่าสัปดาห์ที่จะถึงนี้เลยนะครับขอบคุณครับที่รับฟังครับในช่วงสายๆแบบนี้ครับสวีดัสสวัสดีครับผม